สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม EP ที่ 326 นะครับ EP ที่ 326 นะครับ มีพระสวยๆพระเก่าๆมานำเสนอ 28 รายการนะครับ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 21 รายการละ 200 บาทนะครับ รายการที่ 22 ถึงรายการที่ 28 เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0946126168 Line ID ใช้เบอร์ 0864170235 นะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ ก่อนเริ่มรายการแรกฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มมาที่รายการที่ 1 เลยนะครับ รายการที่ 1 นะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อนวลๆเก่าๆมันๆนะครับพี่ เกศทะลุซุ้มนะครับ ต่อไปรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ พระขุนแผนเนื้อดินนะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายผุดขึ้นตามพื้นผิวนะครับ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ ลงรักนะครับ ต่อไปรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 นะครับ สมเด็จปกโพนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 5 นะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อคล้ายนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ต่อไปรายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ต่อไปรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับสมเด็จเก่านะครับ เนื้อนวลๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักปิดทองนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ เก่าๆแห้งๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับงบน้ำอ้อยหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับ พระกิ่งล้มลุกนะครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะนะครับพี่ ต่อไปรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ลงรักนะครับ เนื้อนวลๆนะครับพี่ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ฐานสูงนะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ ต่อไปรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับพี่ ด้านหลังฝังแผ่นภาษาจีนนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับพระปิดตาหล่อโบราณนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับพี่ ปิดทองนะครับ เนื้อมันๆฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับรูปหล่อปั๊มนะครับ พิมพ์พระพุทธนะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆนะครับ มันๆฉ่ำๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับงบน้ำอ้อยหล่อโบราณนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับพี่ ต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวลๆนะครับพี่ เนื้อเก่าๆนะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละ300 บาทนะครับ รายการที่22นะครับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ ด้านหลังโรยแร่นะครับ เนื้อว่านเก่าๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่23นะครับ รายการที่23นะครับพระกิ่งหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับ หลังยันนะครับพี่ ใต้ฐานอุดกิ่งต่อโค้ดนะครับ ต่อไปรายการที่24นะครับ รายการที่24นะครับพระคงลำพูนนะครับ พระคงลำพูนเนื้อดินนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 25 นะครับ รายการที่ 25 นะครับ พระปิดตาเนื้อผงนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ ต่อไปรายการที่ 26 นะครับ รายการที่ 26 นะครับ พระปิดตานะครับ เนื้อผงคลุกรักนะครับ เนื้อเก่าๆ มันๆ นะครับ ต่อไปรายการที่ 27 นะครับ รายการที่ 27 นะครับ เหรียญหลวงพ่อมุมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ปี 17 นะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 28 นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ พระกริ่งหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ ก็ครบทั้ง 28 รายการแล้วนะครับ ดูแลวชอบหรือถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ สวัสดีครับ